ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
เกือบสิบปีเต็มนะที่ผมเริ่มทำกันมาเนี่ยเราเคยทำเป็นเป็นคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเนี่ย ในการที่จะทำตลาดเนี่ยไปไม่รอดฮะตอนในที่สุดเนี่ยเรา มีมูลนิธิชุมชนไทยเข้ามาช่วยเหลือพวกเรา ก็ทุกคนมันร่วมประชุมกันร่วมกันคิดร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันทำร่วมกันสร้างขึ้นมาเนี่ยแล้วทุกคนก็รู้สึกหวงแหนแล้วก็คนเฒ่าคนแก่กลับมีชีวิตชีวาขึ้นมากันเนี่ยคือสิ่งที่เราได้จริงๆอ่ะผมว่าที่นี่เนี่ยเป็นเป็นเป็นแหล่งเรียนรู้พอสมควรนะปีปีหนึ่งมีคนมาเรียนรู้กับพวกเราถึง สองถึงสามร้อย คณะก็ก็ดีใจนะที่เราได้มีส่วนหนึ่งที่ในการที่จะได้ทำตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ ผมเองว่าคิดว่าพระองค์ท่านคงเหนื่อยนะผมว่าประชาชนชาวไทยทุกคนก็คงจะคิดเหมือนเหมือนผมนี่แหละนะฮะ ก็ถ้าถ้าคิดว่าถ้าพวกเราทุกคนช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อบ้านเมืองเนี่ยปัญหาทั้งหลายทั้งปวงมันก็คงจะหมดสิ้นไปพระองค์ท่านคงหายเหนื่อย